สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวโหน่งเนาะครับเนาะ กับรายการพ่อค้าเว้าข่าวนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเนาะครับเนาะ หลังจากที่ปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยนะครับ ก็มีกำหนดการเปิดฤดูกาลคือวันที่ 23 กันยานี่เองนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่ามีทั้งไปเบิ่งอยู่หน้างานเลย หรือว่าสิจองบัตรออนไลน์ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่นะครับ บอสโจก็ได้จัดหนักจัดเต็มครับ บ่ว่าสิเป็นการเปิดสะเดิดแบนด์นะครับ โอ้ เป็นลูกทุ่งวาไรตี้นะครับ สำหรับไปเล่นในงานต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นในผับในบาร์ในงานกาชาด หรือว่างานจัดงานอีเวนต์อิหยังต่างๆนะครับ อันนี้บอสโจเปิดตัวเต็มที่นะครับ โดยนำทีมโดยน้องชมพู่เนาะครับเนาะ สะเดิดแบนด์ ป๊าด คักอีหลีครับพี่น้อง ไปติดตามกันได้เด้อครับเด้อ ตอนนี้นะครับ หลังจากเปิดสะเดิดแบนด์เรียบร้อยนะครับ ศิลปินแต่ละคนนะครับ ออกผลงานกันมาพรึบเลยครับ ต้อนรับการเปิดฤดูกาลใหม่นั่นเอง นำทีมโดยบอสโจเลยครับ บอสโจนะครับ นั่นก็คือผลงานเพลงเพิ่งอัดใส่เสียงไปเรียบร้อยที่ผ่านมาเนี่ยคือฮักสาวคราวแม่นะครับ ป๊าด ได้ฟังดนตรีก่อนแล้ว ได้ฟังเนื้อร้องคร่าวๆแล้วพี่น้อง ม่วนคักโจ๊ะโจ๊ะเลยแหละครับ รับรองเลยครับ และพิเศษครับ พิเศษนะครับ จากเมื่อวานนี้เองนะครับ ที่บอสโจกริ๊งกรางนะครับ โทรไปหาคุณเอมมี่แม็กซิมนะครับ เพื่อให้มาถ่าย MV เป็นนักแสดงนำ ป๊าด เบอร์งานนี้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องนะครับ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจ กดติดตามกันแล้วกันแล้วกัน ส่วนของลูกสาวนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับบ่แพ้กันครับ เดี๋ยวออกมาไวๆนี่นะครับ แต่ว่าที่รอจอคิวมาเรียบร้อยนั่นก็คือ น้องมานะเพชรบ้านแพงก็ทำการใส่เสียงเรียบร้อย ถ่าย MV เรียบร้อย รอวันกำหนดเปิดนะครับเนาะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นนางเอกสาวของเฮา อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็จะมีนางเอกในวงอีกคนหนึ่งคือ สุสายใยเพชรบ้านแพง โอ้โห พี่น้องนะครับ หลั่งไหลกันมาเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของผลงานนะครับ สำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนั่นเองนะครับเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับเด้อ ถ้าไผเบิ่งบ่ได้ในวันเปิดฤดูกาลนะครับ ถ้าบางทีบ่ได้ไปมีโอกาสไปถึงหน้างานนะครับ จองบัตรออนไลน์พี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เปิดกันให้โจ่งครึ่มกันไปเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งได้ทุกที่ทุกสถานที่เนาะ ในส่วนของข่าวๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในส่วนตัวเองก็พยายามติดตามข่าวสารนะครับ การเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดตอนนี้นะครับ สิมีการปรับปรุงนะครับ หรือว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับ เกี่ยวกับ คณะตลกนะครับ ทีมตลกนะครับ อันนี้ถือว่าทีเด็ดนะครับ ล่าสุดเห็นว่ามีพ่อหลอดนะครับ เข้ามาเสริมทัพอีก สิเป็นจังใดปีนี้นะครับ รับรองนะครับ รับรองปังฮาขี้แตกขี้แตนกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้พลาดบ่ได้เลยนะครับ สำหรับ FC นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษอย่างที่เฮาฮู้กันนะครับว่าเป็นจังหวัดที่จ้างงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่จะถึงนี้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ บอสโจจัดหนักจัดเต็มครับ สำหรับโชว์สำหรับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง โอ้โหนะครับ บ่ว่าสิเป็นนักร้องที่ร้องในโชว์นี้นะครับ แดนเซอร์ เครื่องประดับต่างๆ จัดหนักจัดเต็มสำหรับ FC ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะเลยครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมไปติดตามกัน ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่านะครับ มีนักร้องส่วนใหญ่ที่อยู่ใน บ่แม่นส่วนใหญ่ ทั้งหมดนะครับ เป็นลูกหลานของชาวศรีสะเกษนะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามผลงานได้เลยครับผมเนาะ เปิดฤดูกาลนี่รับรองนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ บ่แพ้วงใดก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ในส่วนของข่าวคราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้บ่าวโหน่งเองก็เอามาฝากมาต้อนกันส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหน้ามื้อหลังพ้อกันใหม่ เดี๋ยวมาเว้าสู่กันฟัง ได้มีข่าวหยังอัปเดตเล็กๆน้อยๆ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกสาวคนอยู่ในวง หรือว่าบอสโจเองนะครับ มีข่าวหยังอัปเดต สิฟ้าวเอามาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ส่วนมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆช่องนี้นำแหน่เด้อครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ